การปฏิบัติธรรมแล้วก็ บางทีเขาก็หลงรูปแบบนะหลงในรูปแบบ
เนี่ยเขาจะถามซ้ำๆทั้งที่อธิบายไปแล้วก็จะถามถาม
ครับ หนึ่งหนึ่งเราต้องนั่ง
เหมือนเริ่มต้นใหม่เลย
เหมือนเราหนึ่งเราต้องเริ่มจากการนั่งสมาธิสองเริ่มจากการ
กำหนด
อ่ากำหนดเดินจงกรมหรือว่าอะไรเงี้ยกำหนดให้รู้กาย
อยู่กับกายอยู่กับเวทนาเลือกไปสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่ถ้าพระอาจารย์แล้วสติปัฏฐานสี่เนี่ยดนตรีสี่ชิ้นเนี่ยเห็นพร้อมกัน สภาพธรรมจะเกิดได้ง่ายกว่า เพราะเราถ้าไปไปไปอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเหมือนละเลย อย่างเรารู้กายเนี่ยมันไม่ได้ออกมาจากจิตหรือไงสมมติว่ารู้กาย มันก็รู้แล้วมันไม่มีเวทนาระหว่างเหยียบย่ำไปมันก็มี เราจะทำไงให้อันไหนมันเป็นสภาพธรรม เรารู้ธรรมตามความเป็นจริงแล้วเกิดความเบื่อหน่ายนั้นสำคัญมาก แต่เรารู้ตามความเป็นจริงไงรู้มันไม่เที่ยงเราจะเห็นภาพไม่เที่ยงนี่สภาวะธรรมที่แสดงความไม่เที่ยง ถ้าจิตมันดับ จิตมันไม่จับกายแล้วมันเกิดมันจะตัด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 มันจะมีอาการตัดเราจะเห็นแล้วว่ามันตัดออก มันตัดสภาพที่การเคลื่อนไหวมันตัดออกขาดออกอันนี้ก็เป็นสภาวะหนึ่ง หรือเห็นการยิบยับยิบยับระหว่างที่เดินไปมันยิบยับยิบยับร่างกายไม่รู้อะไรมันยิบยับนั่ง หรือว่าระหว่างที่กำหนดกายไปเนี่ย มันเหมือนรูปรูปเราไปขยับไปใช่ไหมรูปกายขยับไป แต่ปรากฏว่ามันมันเป็นแสงเล็กๆมาด้วยแสงเล็กเหมือนแสงพวก แสงเหมือนดวงดาวแต่เล็กกว่านะวิ่งบ้างยาวบ้างสั้นบ้างแล้วก็ดับไปดับไปเยอะแยะมากมาย ไอ้ตอนนี้เราก็รู้สึกว่ากายเบาเหลือเกิน สภาวะที่เพิ่งเกิดนี่ก็เป็นสภาวะธรรมเราก็ต้องวิจัยสภาวะธรรมนั้นออกมาเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ที่ท่านสอบอารมณ์จำเป็นมากต้องเป็นผู้ไม่รู้ อย่างน้อยเป็นผู้พหูสูตรที่ฟังมาเยอะ แล้วจะได้แก้แก้คนที่ผ่านมาได้ถูกถึงตัวเองไม่ใช่พระอริยเจ้าก็ต้องแก้ให้ดี อย่างพระอาจารย์แต่ถ้ายิงในตัวเองว่ามีความรู้ แล้วพยองตัวเรียบร้อยถ้าเจอลูกศิษย์อย่างพระอาจารย์เป็นเรื่อง เดี๋ยวโดนเล่นงานแน่ ถ้าถึงตั้งยังไม่ไม่ไม่รู้ทำไม่ต้องถ้าปัญญาคนปัญญามากมันจะถามซอกถามแทรกเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วพอเห็นว่าไม่ใช่มันจะไม่เชื่อ เพราะตัวเองก็ไม่เชื่อตัวเองอยู่แล้ว มันก็ไม่เชื่อที่ครูบาอาจารย์พูดอยู่มันก็จะถามซอกแซกตอบไม่ได้เดี๋ยวก็เสียศูนย์ แล้วจะเอาแบบว่าไม่ผ่านนี้ไม่ได้ต้องให้ผ่านนี้ก่อนไม่ได้ต้องกลับมาก็มันก็กลายเป็นพวกเจโตวิมุตติที่ต้องให้ลงสมาธิก่อน เป็นความยึดมั่นถือมั่นไปเราจะฝึกสติเพื่อให้ปล่อยเพื่อละเพื่อวางพอลูกศิษย์ลืมบอกว่าไม่ได้มันไม่มีสติอย่างเงี้ย สติมันเพื่อความปล่อยเพราะละเพื่อวางเพราะฉะนั้นจะลืมความเป็นตัวเป็นตนมันก็วางลง แต่การใช้ชีวิตมันมันไม่ได้เสียหายไปไหนนี่